คนบุกก็ฝึกตัดสินใจเห็นป่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ไอคนป้องกันอ่ะ ถ้าเองมาอย่างเงี้ยเองโดนสวน ถูกป่ะแต่ถ้าเองเข้าสมมติการเลี้ยงมาการไปเลี้ยงมา ใช่ป่ะพอแตะแล้วนะครับจังหวะแตะ ปุ๊บ รอรอรออ่านว่าเขาจะมาทางไหน หรือว่าเรารู้นี่ ว่าคนเนี้ยแม่งขวาอย่างเดียว ถ้าขวาอย่างเดียว พอเราวิ่งมาปุ๊บ เอาขวาไว้ก่อนเลยปิดไว้ก่อนเลยให้ไปซ้าย ถูกไหม คนบุกก็ต้องชะลอใช่ไหมคนบุกก็เลี้ยงมา พอไป การไปป้องกันใช่ป่ะ พอแตะได้ปึ้ง บุกมาก็ เอาดิจะยังไงจะเล่นอะไรก็ว่าไปถูกปะ ทั้งคู่อ่านสถานการณ์ ฝึกอะไร ถ้าเราได้ fast break เราจะทำอะไร ไอคนป้องกันฝึกอะไร ถ้าเราเจอ fast break มาเราจะทำอะไร นะคู่ต่อไปเร็ว ผลัดกัน